เรามีใครเข้ามายังอ๋อนี่ไง
นี่เข้ามาแล้ว
<laughs> เข้ามาแล้วข้างหลังเรา
สวัสดีครับเจเจเจใครเนี่ยเพื่อน
J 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 _LV สวัสดีครับ
โอ้ยเพื่อนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะฝากสวัสดีเพื่อนนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคน51คนนะตอนนี้ วันนี้เรามีงานลับอีกแล้วทุกคน
ช่วงนี้งานลับเราเยอะเพราะเราเป็น
เป็นนักสืบครับ
อย่า
เป็นสายลับ
เฮ้ยเจเข้ามาดูทำไมอ่ะ
เออออกแล้วเดี๋ยวไปแอบดูตรงนี้นะ
เออ <coughs> สวัสดีครับอ่ะอุ้ย1,500คนละไวมาก
ไวมาก
เข้ามาแล้วอย่าออกไปนะฮะทุกคน
โดนขังนะครับเพราะว่า
ใช่ใครเข้ามา
ต้องมีรหัสออก
ออกไม่ได้แล้วนะ ใช่สวัสดีครับ อ่ะรอสักแป๊บแล้วกัน
คือ เราก็มีการเวลาจำกัดเหมือนกันแต่ว่า คือเรามีถ่ายคอนเทนต์ไปช่วงก่อนหลายหลายวันมากแล้วก็อยากจะบ่อกทุกคนว่าเราก็มีคอนเทนต์ฮาโลวีนด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับเพราะถ่ายไปช่วงก่อนนะฮะแล้วก็วันนี้พวกเราก็มีคอนเทนต์ลับด้วยก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะฮะน่าจะประมาณเดือนหน้าต้นเดือนหน้า
ใช ใช่ เพราะว่ามีคนแท็กมาเยอะมากว่าอยากให้ทำคอนเทนต์ฮาโลวีนนะฮะบอกเลยว่าเรามี ที่ไม่ใช่ฮาโลวีนเราก็มีใช่
ใช่ เพราะว่า
ก็อยากให้ทุกคนรอ
คือแต่ว่าครั้งนี้เรามาอีกแนวหนึ่งนะทุกคนแค่ spoil ไม่กลัวทุกคนแบบว่าพวกเราแต่งเป็นมันม่วงเหมือนอีกหลายปีก่อนแล้วแบบ
นี่
ไม่ตลกแต่ว่าปีนี้เราไม่ขายตลก
<laughs>
วันรอบก่อนแม่เปิดสำรวจโพลใครอยากเห็นติวเตอร์ยิมแต่งเป็นอะไรมีมันม่วงไปแล้ว20 อัน
ฮะ
แสดงว่าทุกคนอยากเห็นเตอร์กับยิมแต่งเป็นมันม่วงคู่กัน
ไม่ปีนี้
ได้ไหมได้ไหม
พักเจ๊พักรอดูคอนเทนต์ก่อน
เราอาจจะ ไม่ขายหน้าตานะทุกคน
อ้าว
หมายถึงว่าฮาโลวีนใช่ไหม
ฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีน
เขาคิดว่าหนูจะแต่งน่ากลัวหรือเปล่า
ปกติน่ากลัวอยู่แล้วไม่ต้องแต่ง
ใช่ ดูแต่คอนเทนต์วันนี้นะฮะดูผม
อุ้ย
ไม่
เห็นผมเลย
ใช่ คือคอนเทนต์เนี้ย คือถ่ายไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช่ลุคนี้เพราะว่าลุคนี้เป็นลุคที่แบบออกจากบ้านผมก็จะเป็นช่วงนี้ติดแกรมแล้ว
อ่า อ๋อนี่คือไปดัดผมมาเพื่อออกจากบ้านเลย
ใช่เปลี่ยนลุคใหม่ ก็เลยแบบว่า
ใช่
น่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะ
น่ารัก
น่ารักครับ
เป็นเด็กญี่ปุ่น
โอ้ เฮ้ย
ส่วนผมเป็นเด็กดีครับ
เตอร์กับยิมใบให้พี่ๆได้ไหมว่าลุคฮาโลวีนกันนะไม่ใช่วันนี้นะฮาโลวีนเอาใบ3
เป็นรถดี
คำช่วยกัน ใบหน่อย
สุดจะเท่
อืม มองไม่เห็น
เฮ้ย
ใส่แว่น
เพราะเราใส่แว่นครับ
ลองทายๆมาในTwitter ได้นะทุกคน
ใช่เขาเอ้ย
ฝากแฮชแท็กเลยไหม
ไม่มี
มีคน
ฮาโลวีนนี้ติวเตอร์ยิมจะเป็นผีอะไร
ผีกระสือ เฮ้ยมีจริงๆมีพี่หลายคนว่าแบบเขาคาดหวังคอนเทนต์แบบคอนเทนต์รวมดูมันดีปีนี้ใช
มีหรือเปล่านะ
่จะมีหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับ
ใช่คือคิดว่ามีลุ้นมากกว่าทุกคนว่าจะมีทุกคนหรือเปล่าแต่คิดว่า50/50ต้องรอติดตาม
ใช่ไม่รู้จะ ถ่ายหรือเปล่า
อืม
ต้องรอติดตามดูครับยังเป็นความลับอยู่
ใช่แต่ของเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
ใช่ วันนี้
พูดหมด ไม่เหลือแล้ววันนี้
พูดหมดไม่เหลืออะไรแล้ววันนี้ <coughs> ระหว่างนี้คือ พี่ทีมงานเก็บของเก็บอุปกรณ์ข้างหลัง
ใช่เพราะเราแบบว่า คือประมาณ 1.5 ล้าน
ล้านห้าคืออะไร
พูดเพื่อถูกหวยพูดเฉยๆ
อ๋อโอเค แล้วงวดที่ผ่านมา
จริงๆถูกนะ
จริงๆถูก
ถูก2 ตัวแต่ไม่ลงดีกว่าเพราะว่า คิดว่า
ไม่เอา 2ตัวจะเอา6ตัว
ใช่แต่ว่าคือจะลง2ตัวถูก 2,000 แต่ซื้อไป10,000 กว่าบาท
ถูก 2,000
ใช่แต่ซื้อไป10,000 กว่าบาท
ก็คือขาดทุนประมาณ 10,000
จบเลย
ไม่เป็นไรงวดนี้อีกไม่กี่วันทุกคนเราต้องมีความหวัง
วันนี้ ใช่ทุกคนแต่ แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะทุกคน
แล้วสำหรับวันนี้ถ่ายคอนเทนต์อะไรขอใบ้เพิ่มหน่อยได้ไหม
ความรัก
ชื่อ
<laughs> ใบ้แบบน้อยๆสิถ้าใบ้เยอะก็รู้หมด
เป็นคอนเทนต์ความรักครับทุกคน
ใช่ละฮะ
อ๋อ แต่มันฮาโลวีนนะทำไมเราเป็นแบบคอนเทนต์หลังอะไร
ฮาโลวีนแล้วก็ถ่ายแล้วความรักแล้วก็ถ่าย
อ๋อ
ใช่แล้วถ่ายทุกอย่างไปแล้วนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากมาเจอพวกเราตัวเป็นๆต้องวันที่29นี้นะฮะเขามีบัตร
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> แป๊บนึงเราไม่เตรียมตัวเลยอยู่เราเข้าขายงานขายของ
ฮะ
อ้าวเราก็ต้องขายสิ
เขาต้องขายสิจริงงานรวมดูมันดี11คนจะไม่มาได้ไงทุกคน
เราเป็นนักขายเราต้อง
โอ้ย
ตอนนี้ยังมีบัตรขายอยู่ไหม
คือนี่บอกตารางคิวได้เลยนะ
เออเป็นงานฟรี
คือบอกตารางคิวได้มีวันที่29นะที่สามารถเจอเราได้2คนนะแล้วก็วันที่1นะงานอาฉีอี้นะครับแล้วเดือนหน้า
เก่งจัง
อ๋อ
เรามีวันที่6งานปิดล้อเล่นมีวันที่7ครับ
เลย
ใช่ไหม
วันที่7ถูกแล้วฮะผมก็จะเป็น
วันที่7 นะฮะ
อ๋ออันนั้นต้องลงทะเบียนแบบลุ้นเป็นลัคกี้แฟน
ใจเย็นๆบางอันอาจจะยังไม่ได้บอกใคร
คือบางอันคือแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> งานไหนเปิดงานไหนปิด
ไม่มันบอกไม่ได้หนูชอบพูด
เพราะ คือผมมาเห็นในตารางไง
ไม่วันที่ 7อะเปิดแล้ว
แต่ว่ายังไม่บอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมให้พี่ๆเขาแบบไปตามกดไลค์กดแชร์
ใช่ แต่แค่ spoil ไว้ก่อน
ใช่แต่ที่แน่ๆมีวันที่29วันที่1วันที่7นะครับทุกคน
อ่ะ 29มีอะไรพิเศษไหมมีอะไรไหม
ใช่ฮะ ไปแล้วนะยิมขอขายของให้ด่วน
อ่ะ
ยิมคิดว่าให้ทุกคน <laughs> เก็บเงินประมาณ กลางเดือนหน้านะฮะเก็บเงินไว้ด้วยเผื่ออาจจะได้เจอกันนะครับ
เจอกันอ๋อผมรู้ละ
ตรงนี้ค่ะมาน่ารักน่ารักนะคะ
ครับผม
กลับมาที่วันที่29มีอะไร
กลับไปที่
ร้องเพลงครับมีคอนเสิร์ตนะครับของดูมดีฮาโลวีนนะครับ
มี เรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตของดูมันดิใช่ก็รวมแบบ gen 2 gen 4บ้าง gen 3บ้างใช่ไหม
ใช่คือจริงๆอ่ะ
มีเจนหนึ่งด้วย
gen 1ด้วยโอ้โหเจอทุก gen เลยทุกคน
เนี่ยไปดูเวทีมาแล้วนะ
จริงๆผมเป็น gen 5 ไม่เวทีอ่ะนี่เวทีจริงปะเนี่ย
จริง
จริงปะเนี่ย
ที่แม่ส่งให้ผมใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ ก็ที่ไป สยามไง
ไม่ตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้เขายังไม่ได้เซตเวทีเลย <laughs> ไม่งานเหลืออีกตั้ง2
คนละงานเหรอ อ๋อคนละงานเหรอ
ตอนแรกเข้าใจงานเดียวกันเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
วัน
อ่าเจ๋มั่ว
คือเป็น สยามเหมือนกันแต่คนละจุด
ของเราเป็นสยามเซ็นเตอร์ทุกคนเป็นสยามเซ็นเตอร์
เออ
X Domundi
นี่เวอร์มาก
รู้แค่ว่าอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ทุกคน
เอาตีเข้ามาดูทำไม
เอ้าสวัสดีครับก่อนน้อง
น้องตี
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะ
สวัสดีครับน้องตี
ครับ
นี่ผลผลิตจากเตอร์กับยิมเลยนะหน้าก็เหมือนนิสัยก็เหมือนเออ
เลี้ยงข้าวหน่อย หน้าตาดีเหมือนกัน
เอา กลับมา29ก่อนสำคัญอยากให้มีคนมาดูเยอะๆ
ใช่ อ่ะ
อ๋อใช่อันนี้สำคัญจริงเพราะว่าผมตั้งใจอัดเพลงใหม่ด้วยทั้งสองเพลงเลย
เพลงถูกใจพี่ๆแม่เชื่อแบบนี้
ใช่เพลงดีมากแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงผมเป็นยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะ
เอา จะขายของได้เนาะ
อ่า
ถ่ายทุกคนเผื่อแม่เอ็นดูไงเผื่อมาให้กำลังใจยิมเพราะ
แม่เป็นงานเปิดหรือว่างานซื้อบัตรอะ
งานเปิด
งานเปิดใช่ปะ
แต่บัตรไม่บัตรไม่รู้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
เออ
รายละเอียดกันนะฮะถ้าเกิดซื้อบัตรก็ฝาก support ด้วยนะ คืออยากทุกคนเดี๋ยว
ต้องมีคนไปเยอะแน่เลยวันนั้นน่ะ
ก็รอติดตามด้วยนะครับ
เป็นบอกเลยว่าเป็นเพลงที่แบบแม่ชอบเห็นพี่ๆเขาพูดกันหน้าทำลายว่าอยากเห็นเตอร์ยิมร้องคู่กันอะไรเงี้ยแต่เป็นเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน
จริงอันนี้จริง
เพราะคราวแล้ว
ใช่แล้ว
จริง
มีคอนเสิร์ตหนึ่งที่เราพลาดเพราะน้องยิมไม่สบายใช่ไหมแต่เราจะไม่ได้เอาเพลงนั้นกลับมาร้อง
ใช่ใช่ ก็เลยร้องเพลงใหม่เอาไม่ใช่
เราร้องเพลงใหม่ไปเลยนี่
ใช่แล้ว
นัดกันหน่อยนะลูกเนาะ
ก็เลยร้องเพลงใหม่
ใช่
รถไปยังนะ
อย่าง
ผมไม่ได้กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวอยู่ได้อีกประมาณ10 นาทีรถตู้จะมารับน้องยิมน้องเตอร์แล้วนะคะ
ใช่ เตอต้อง
รอเล่นแต่แบตเหลือ 10%
ไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวเตอต้องไปแล้วเพราะเตอต้อง
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
เพลงไม่
ฮะ
ไม่ให้ไป
ให้ไปไม่ให้ไปครับแม่ไม่ให้ไปนะครับ คือถ้าเกิดติวเตอร์ไปคือทุกคนไม่ได้เห็นเราประมาณ900กว่าคนเลยนะ
ใช่ 999คนนะฮะ
พันกว่าคน
นี่ 1,000 คน
1,000 แล้ว
เอาไหมแม่ขึ้นมา1,900เลยนะ
เพลงอังกอร์แน่เลยเพลงอังกอร์ร้องไงอ่ะ
ขึ้น มันใช้เพลงยโส
อังกอร์คือนี่อังกอร์เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อุ้ยดูนี่ดูนี่
เอามันดังสมัยแม่น้องยิม
อ๋อ อ่ะ
ก็สมัยเยอะอยู่
เพิ่งมาเองสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะ เฮ้ย
มีพี่ถามว่าวันที่29น้องสองคนไปกี่โมงครับ
ช่วงเย็นฮะทุกคน
ค่ำหัวค่ำเลย
ใช่ช่วงเย็นหรือว่าหัวค่ำนี่แหละ
คือ เราน่าจะขึ้นโชว์เป็นคู่สุดท้ายของบ้าน Domundi เลยปิดท้าย
ใช
หูแรงม่ากแรงมา
เท่าที่รู้คือเป็นโชว์ปิดของ
ก
Domundi นะฮะ
ซึ่งทุกคนจะกลับไปตั้งแต่ช่วงบ่ายสอง
แต่เราอยู่จนจบ
ยังไม่มีใครมานะ
ไม่มีใครมาแล้วพี่ๆจะอยู่ดูน้องไหม
อยู
อยู่
โอ้
่
ล้างมือนะ
พี่ข้างหลังหล่อมากค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
เขาหมายถึงน้องยิมไง
หันไปทำไมนี่อยู่ข้างหลัง
เออ
มาเขาอาจจะเจอพี่เขาตรงเนี้ยไอช่องตรงเนี้ยพี่เขาชอบ
เออ
ไม่จริงแล้วอันนี้ไม่จริงแล้ว
เดินผ่าน จริง นี่ไงพี่ข้างหลังน่ารักมากเดินผ่านกล้องมา
อ่ะ น้องยิมเสียใจแล้วนะ เอออินเทอร์เน็ตแม่ก็ไม่ค่อยจะดีอ่านคอมเมนต์พี่ๆไม่ได้เลย อืม
Hi Hello International fan
เราโชว์กี่เพลงนะคะวันที่ 29โอ้พูดอันนี้พูด
10 รอเล่น
ใช
เกินจริงนะห่นูผู้บริโภคเขาสามารถ
ไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ
ใช่
จัดการหนูนะ
โดนจับไม่เอาไม่เอา
แล้วก็ม
สวัสดีคีรับแม่
เล่นเกมรวม11คนด้วยนะทุกคน
โอ
เพลงรวมด้วยเหรอ
้
ไม่ใช่เพลงรวมเล่นเกม
เล่นเกมหนู
มีด้วยเหรอ
มี
งั้นทุกคนแพ้หมดอ่ะผมบอกเลย
อ่ะไหนลองข้ามไปวันที่หนึ่งสิวันที่หนึ่งมีอะไร
พวกเรามีเดินพาเหรด
หวยออก
ไม่ใช่ งานอะไรพูดน้องยิม
<laughs> งานอาชีอีนะครับทุกคน
หล่อไหมวันนั้นจะหล่อไหม
รักใต้บรรทัด
ใช่เพราะว่า คุณแม่ขนชุดมาจากจีนเลยนะ spoil
เอาแก ไม่ยิมทำนะ
ไม่ใช่
บอกไม่ได้แต่รู้ว่าจะหล่อเพราะวันที่หนึ่งน้องจะเดินพรมไปในนามของซีรีส์เรื่องอะไรครับ
รักใต้บรรทัดนะคะ
แบทอะไร
รักใต้มาทานนะฮะ
Battle of the Writer
Bad Bad Boy ด้วยฮะ
อืมอ่ะมิสเตอร์ยิมแล้วมีใครอีกวันนั้น
โหยเกือบทั้งดูมาดีนะ
มีมาร์คเจมมีนักแสดงของรักใต้บรรทัดทั้งหมดแล้วก็ถ้าเกิดในค่ายเราก็โอ้โหเกือบทั้งค่ายอ่ะ
โอ้โหเยอะมากประมาณ10กว่าคนน่า
20
จะถึง20อยู่นะ
ใช่เพราะทาง iQIYI คือทำประกาศออกมาแล้ว
ใช
เพราะว่าทาง iQIYI ได้เซ็น
่
MOU กับ Domundi ไว้นะ
เฮ้ยหนูอันนี้พูดกันจริงกับผู้บริโภค
อ้าวไม่ใช่ อ้าวไม่ได้ฝาก
เขาฟ้องครูนะคะ
สวัสดีพี่อะไรนะ
พี่อะไร
พี่ป๊อป
พี่อะไรไม่เห็นอ่ะ
พี่ป๊อป
สวัสดีครับพี่ป๊อปพี่ป๊อปแบบนะ ป๊อปหน่อย <laughs> สวัสดีครับ
จริงๆก่อนไลฟ์เตอร์น่าจะไม่เอาอันนั้นออกเนาะอันนั้นอะถ้าเกิดว่าติดอันนั้นไว้นะ
ชอบ ฮะ
แล้วไหนบอกไม่สบอย
คนก็รู้เลย ก็หยอดนิดนึงว่าถ้าเกิดว่า คนเห็นเตอร์ติดอันนั้นรู้เลยแต่เราไม่บอกว่าติดอะไร
ติดวิกนะทุกคน
ทำอะไร
ติดแกม
เออ ติดเธอไม่ไหว เอาขอโทษที
ติดหัวใจ
Good
Good boy ครับ Good boy
evening TutorYim มาเดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนเวลาใกล้หมดแล้ว
โอ้ได้แค่5 นาทีค่ะ
แบตก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกัน
ต่อไม่ได้รวมพลกันนานมากครับ
ใช่ไม่รู้จะมีรวมพลหรือเปล่าอันนี้ต้องรอประกาศนะทุกคน
ก็ถ้าเกิดทุกคนมากันเยอะๆก็จะมีนะครับ
Handsome handsome handsome
โอ้ยมีบางคนบอกว่าเธออิมน่ารักจังเลย
คำสมิตา
น่ารักแล้วรักด้วยนะ
เออพี่ๆก็บอกว่าคิดถึงนะเนี่ยอยากเจอจังเลย
เอาคิดถึงเนี่ยมีคนบอก
สังคมมองเมา
มอมเมาลูก
มอมเมาเยาวชนอะไรอ่ะ
สังคมมอมเมาเยาวชน under the sea
น้องยิมได้ดูเปล่า
ไม่
แต่ว่าเรื่องรวมพลถ้ามีโอกาสยังไงก็ยินดีจะรวมเพราะว่าอยากเจอพี่ๆเหมือนกัน
ใช่เพราะเราไม่ได้มีบรรยากาศแบบรวมพลมานานมากทุกคน
ใช่ได้เกือบปีแล้วทุกคน
ครั้งต่อไปถ้ามีงานเราก็หวังว่าจะได้รวมพุงกับพี่ๆ
รวมพุง
ใช่โอ้ช่วงนี้เรากินเยอะนะทุกคน
มูโยมูยิมอัปเดตอัปเดตอะไรอ่ะ
Under the Sea หน่อย Under the Sea มันแพงเหรอแม่
ฮะ
มันแพงเหรอทำไมแบบคนพูดถึง
ก็น่าจะเป็นเหรียญใหญ่หรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
คือของนี้
ที่เป็นเล่นแบบเป็นคอนเทนต์ NPC เถื่อนใน TikTok อ่ะ
Under the Sea Under the Sea
ที่เขาทำ ขอบคุณนะ
ที่นิวไปเปย์เยอะๆเหรอ
Under the sea ตาดาดาดา Under the
โหนี่เหมาะเลยคอนเทนต์นี้เหมาะเลยเหมาะยิมเลย
แม่ดูมาเป็นปีแล้ว
นี่หรอ
ที่พูดแบบแรงๆหน่อยใช่ปะ
เขาเก่งมาก
ทำไงนะ
ใช่ไหม เออ that's it that's it that's it you so kind thank you ขอบคุณนะเงี้ย
ขอบคุณนะขอบคุณนะเดี๋ยวเราไปเล่นบ้างนะทุกคน
ไปดูน้องนิวน้องนิวเล่นตลก
นี่วะนะ
อ่า
สุดๆน้องนิวแบบช่วงนี้ดูทุกวัน
อืม อืม
ใช่เห็นแบบไปเยอะมาก
อืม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  นางนี้
เป็นสงครามนะสงคราม
เจอ แน่
Under the sea Under the sea อุ้ย
นั่นนั่น
ใกล้ฮาโลวีนแล้วไง
ของแรงนะคะหนู
นี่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 
นั่งวินกลับบ้านแล้วนะ
อ่ะหนูมีรถตู้ค่ะ
Under the sea แพร่ไปถึงบ้าน Domundi แล้ว
ยิม so cute thank you
รถตู้จะมาแล้ว
ใช่อุ้ยแบตเหลือ6ทุกคน เดี๋ยวเรา
เอาล่ะ แบตเหลือ 6%แล้วเราจะต้องเลิกไลฟ์ได้แล้วล่ะ
อุ้ย ตอนนี้
โอ้ย
You so kind you have to go back to home นะ
โทรศัพท์ แจ้ง เตือนแล้วทุกคน
อ่าฮะ
อุ้ยโทรศัพท์เริ่มแจ้งเตือนแล้วทุกคนเดี๋ยวพวกเราทั้งสองคนต้อง
ต้องส่งจุ๊บก่อนพี่ๆหายคิดถึงก่อนครับเอาไม่คิดถึงกันเองเลยโอ้
ไปก่อนนะฮะ
ก็จุ๊บไปนานแล้ว
พูดไปแล้ว
ก็อยากให้คนเราติดตามเราจุ๊บกันจริงๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยอันเดอร์สิ
Under the sea
รวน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 หนูพูดอะไรมั่วๆไม่ได้นะ ไปเลยบ๊ายบายพี่ๆขอบคุณนะคะ
บ๊ายบา
บาย
ที่มาดู
ย
บายครับ darling darling บาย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 ที่รักทุกคน
ไลฟ์ ดาดิง บูโกะยังมา ไปก่อนนะ